สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เข้าเรื่องเพราะว่าเรื่องวันนี้ถ้าจะยาว
ถูก
นะ เพราะว่าเราเคยพูดกันแล้วว่ามารยาทของการมีแฟนมีแฟนก็ต้องมีมารยาททีนี้ก็มี request จากคุณผู้ชมว่าพี่คะสาวโสดก็ยังมีอีกมาก
อืม
คือก่อนที่จะมีแฟนเราจะต้องทำยังไงก่อน เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ว่าด้วยเรื่องอ้อยผู้ชายยังไง
อย่างมีคลาส
ให้ไม่น่าเกลียดอย่างมีคลาสอ้อยผู้ชายอย่างมีคลาส
ประมาณนี้นะคะ คือเราสนใจคนคนนี้ แต่เราก็แม่เราก็สอนมาว่าให้รักนวล
แล้วคู่แข่งก็เยอะ
แต่เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็จะต้องเริ่มด้วยอะไรดีอะพี่ด้วยลุคไหม
เอาข้างนอกก่อนข้างนอก
นะลุคเริ่มที่ลุคก่อน
ลูก <laughs> ลูก
ลุค เลิก
อย่าพยายามมากเกินไป อะไรที่มันดูพยายามมากเกินไปมันไม่คูล
โอ้
แต่คือผู้หญิงเราพอชอบใครแล้วประเด็นคือเราจะไม่เป็นธรรมชาติอะ
หรือว่าไปแคร์ว่าสไตล์ของผู้ชายเนี่ยเขาเป็นหนุ่มร็อกหนุ่มแบบอะไรอย่างเงี้ยเราก็พยายามเปลี่ยนตัวเองให้ภาพลักษณ์เราดูเป็นแบบนั้นทั้งที่จริงๆแล้วน้องอาจจะไม่ใช่แบบนั้นเลย
ใช่สักพักแต่งตัวเหมือนเขาอ้าวเขาไม่ได้อยากได้ตัวเอง
<laughs> คือเอาจริงๆนะอย่างแรกเลยคือต้องไม่พยายามจนเกินไปอย่างที่พี่จ๋าบอกคือไม่สร้างอะไรขึ้นมาใหม่ที่มันไม่จริงหรือไม่ใช่ตัวเองจริงๆเพราะว่ามันจะทำไม่ได้นานแล้วต่อให้เขาชอบคุณแป๊บหนึ่งอ่ะพอความเป็นตัวจริงของคุณเผยออกมามันก็จะแบบอ้าวตกลงแล้วไม่ได้เป็นอย่างที่คิดนี่หว่าแล้วก็อ่ะก็
ชอบคุณแป๊บหนึ่ง ใช่
ไม่ได้ happy ending อยู่ดี
พี่ว่าในการที่เราจะปรับเปลี่ยนอะไรอ่ะไม่ใช่ว่าปรับไปโดยไม่มีทิศทางอ่ะเรามาพูดกันเรื่องของ
ค่ะ
strategy ในการที่จะอ้อยผู้ชายเราต้องเริ่มจากการทำความรู้จักเขาให้มากคุณผู้ชมคะรู้เขารู้เรารบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งในการที่เราจะออกศึกสงครามครั้งนี้เราต้องศึกษาคู่ต่อสู้เราด้วยว่า
ถูก ลบร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง
<laughs> เขาเป็นยังไงที่มายังไงชอบอะไรไม่ชอบอะไรแต่ไม่ใช่ว่ารู้เยอะแล้วไป
ใช่
present เยอะ
อืม
รู้เยอะ present ให้น้อยหาจังหวะว่าเราจะ present ข้อเท็จจริงอันนี้ในช่วงไหนเราจะดึงความสนใจเขามาในจุดนี้ตอนช่วงไหนมันต้องมี timing ที่ถูกต้องมันต้องมีการวาง strategy ที่แยบยลเว้ย
บางทีอ่ะเราสนใจแต่เรื่องของเราเราสนใจแค่ว่าเราจะแต่งตัวยังไงเราสวยหรือยังเราอะไรหรือยังแต่พอไปนั่งคุยกันจริงๆอ่ะเราอาจจะไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเขาเลยเพราะฉะนั้นพอเขาพูดเรื่องนี้มาอ้าว blank พูดเรื่องนู้นมาอ้าว blank เขาก็จะคือเราว่านะส่วนหนึ่งที่จะทำให้ความสัมพันธ์มันเกิดขึ้นได้คือการพูดคุยกัน conversation ที่มัน ongoing
ใช่ ใช
ก็คือมัน่มีเรื่องคุยกัน
สำคัญกว่า
มันสำคัญเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าน้องไม่รู้อะไรเลยน้อง blank พี่ว่ามันก็อาจจะเสียเปรียบคู่ต่อสู้ชนีที่เหลือ่ได้
ใช ใช่เพราะฉะนั้นอย่างแรกก็คือพี่ว่าในส่วนของการแต่งตัวเราก็แต่งไปให้พอเหมาะพอดี
อืม อืม
สวยงามอย่างที่เราสวยอ่ะก็เป็นตัวของตัว่เองแต่ว่าโอเคพิเศษขึ้นมาหน่อยอย่างเช่นมีสิวก็กลบบ้างอะไรบ้างปากก็ไม่แห้งผากไป
ใช ป ก็ไม่แห้งค่ะ
คิ้วเขาก็กันซะหน่อยให้สวยงาม
คือเป็นแบบ good version of you อะ
เออ
แต่ไม่ต้องพยายามเป็นคนอื่นไม่ต้องแบบ
อย่าเป็นคนอื่น
รู้สึกว่าอ๋อผู้ชายคนนี้เขียนเอาไว้ในแบบใน Facebook
อ่า
add เป็นเพื่อน friend กันแล้วใน Facebook แล้วก็บอกว่าชอบผู้หญิงแบบชมพู่อารยาแกก็เลยแต่งตัวเป็นชมพู่อารยาซึ่งมีแต่ชมพู่อารยาที่เป็นชมพู่อารยาได้เว้ย
อ่าอ่าอ่า ถูกถูก
หรือน้องต้องหอบเงินไปทำหน้าให้เป็นชมพู่อารยาน้องใจเย็นน้องใจเย็น
พี่พูดจริงนะผู้ชายบางทีก็ has no clue นะ
ผู้ชายบางทีก็เบอร์
คือบางทีผู้ชายพูดไปเรื่อยว่าชอบแต่จริงๆผู้ชายไม่ค่อยรู้ตัวหรอกว่าจริงๆชอบอะไร
ไม่รู้ เหมือนที่เขาชอบบอกอะชอบผู้หญิงไม่แต่งหน้า
ไม่จริงอุ้ยเราจะไม่โดนหลอกด้วยคำพูดนี้กันแล้วเนาะแต่งหน้า
มันยังไม่รู้เลยว่าผู้หญิงแต่งหน้า makeup no makeup กับผู้หญิงไม่แต่งหน้ามันต่างกันยังไง
มันต่างกันยังไง
จริงๆ
จริง
เพราะฉะนั้นเนี่ยรู้ได้แต่ว่ากรองด้วย
เออ
ไม่ใช่ว่ารู้ทั้งหมดแล้วแบบชมพู่ตอนนี้ใส่กระโปรงฟูใหญ่มากแล้วก็ใส่
ตอนนี้ใส่สีสีแล้วใส่หมวกแก๊ปหันแบบพับไปข้างหลัง
ตอนนี้ใส่สีแล้วก็ใส่รองเท้าผ้าใบใหญ่ๆแล้วก็ใส่แว่นแบบ
นี่แล้วกางเกงขาสั้น
โอ๊กลี่
Adidas ที่เสมอเข่าอ่ะแกถ้าแกไม่ใช่ชมพู่แกอย่าใส่
สามส่วน
เออ
เกงสามส่วนนี่คือ
กางเกงสามส่วน
ตายได้ง่ายมากพูดเลยจริงๆ
แล้วประเด็นคือชมพู่แบบชมพู่มีสามีที่ดีแล้วเว้ย เขาแต่งได้ฉันบอกแล้วว่าเราสามารถเป็นตัวของตัวเองได้ทันทีที่สามีหลงเราแล้ว
เออ
นึกออกป่ะทีนี้เราจะแต่งอะไรก็ได้แล้วแต่พี่ว่าถ้าประเด็นผู้ชายบอกว่าชอบผู้หญิงอย่างชมพู่ไม่ได้แปลว่าเขาชอบผู้หญิงที่แต่งตัวอย่างชมพู่แต่พี่ว่าเขาชอบผู้หญิงที่บุคลิกชัดเจนอย่างชมพู่มากกว่าเพราะฉะนั้นตีโจทย์ให้แตก
เออ ตอนนี้ เออ ตีโจทย์ดีๆก่อนไม่ใช่แบบดูผิวๆเนาะแล้วก็ไปทำตามผิวๆ
ตีโจทย์ไม่ใช่ แต่งหน้าเทรนด์แต่งหน้าล่าสุด ถ้าเราจะทาปากน้ำเงินไปกับผู้ชาย
ก็ต้องเป็นผู้ชายที่เปิดใจเราว่าถ้าสมมุติเป็นช่วงแรกๆอ่ะอย่าเพิ่ง extreme เกินไปแต่ก็ไม่ได้บอกว่าให้เปลี่ยนตัวเองมาทาสีชมพูแบบกลีบกุหลาบเท่านั้นอย่างเงี้ยอาจจะหา
เออ
medium ตรงกลางให้เขารู้ว่าจริงๆแล้วเราก็มี character นะแต่อาจจะยังไม่ต้องแบบโอ้เบอร์สุดไปเพราะว่าก็อย่างที่บอกอะเราไม่รู้ได้ว่าเขาจะเข้าใจไหมเนาะคือเราคิดว่าสวยงามมันเป็นแบบ beauty is in the eye of the beholder จริงๆอะพี่คือคนเห็นสวยไม่เหมือนกันอะแต่แค่ว่าถ้าเกิดน้องคิดว่าน้องมีคู่แข่งแล้วน้องยังไม่มั่นใจว่าอิตาเนี่ยมันจะไปทางไหนเนี่ยกลางๆไว้ก่อนปลอดภัยกว่า
ถูก จริงจากประสบการณ์ที่อยู่ในวงการมา40 ปีนั้น <laughs> พี่รู้สึกว่า
วงการอะไร
วงการเดทนี่แหละ
อ๋อ
พี่รู้สึกว่าผู้ชายชอบผู้หญิงสวยปกติ
เออคือ
นึกออกไหมสวยปกติเป็นฐานไว้ก่อนแล้วหลังจากนั้นถ้าเขาบอกผมชอบแบบผู้หญิงผมสั้นที่มี character หรืออะไรเงี้ยก็ไม่ได้แปลว่าเราต้องไปตัดผมยาวสลวยของเราเพียงแต่ว่าการที่เขาบอกว่าผมชอบผู้หญิงผมสั้นมี character ตีโจทย์อีกทีว่าเขาชอบคนมี character ผมยาวก็มี character ได้บวกความนึกออกไหม
อืม ใช่
ตีโจทย์ให้แตกไม่ใช่ว่าเขาพูดอะไรแล้วเราก็วิ่งไปทำตามวิ่งไปทำตามในทุกๆอย่าง
เราว่าแบบนั้นผู้ชายจะเบื่อไหม
ผู้ชายจะแบบอ่ะ
จะรู้สึกว่าอ้าวตกลงแล้วหล่อนก็ไม่ได้มีตัวเองูนี่ว่าจริงๆแล้วเป็นอะไร
ถ ก นี่ก็คืองานหมาเน่าเหมือนกันนะ
มานะ
ไม่เพราะจริงๆ
ผู้ชายไม่เดทหมาเน่า
ผู้ชายไม่เดทหมาเน่าคือถ้าเมื่อไหร่ที่เขาบอกว่า กระดิกเรียกเราได้สั่งเราได้ทุกอย่างไม่ได้ผู้ชายต้องการความท้าทายเว้ยผู้ชายจะหันทันทีถ้าแบบพูดอะไรมาแล้วแบบมีการท้าทายเกิดขึ้นมันจะได้ความสนใจไปประมาณหนึ่ง
นี่แต่ผู้ชายประเภทพวกขี้สั่งเนี่ย
อ่า
บางทีเราก็ต้องคิดนิดนึงนะว่าเราควรจะเอาเขามาเป็นแฟนไหม
ใช่ว่าเราอยากได้หรือเปล่า
จริงๆคือถ้าบางคนมันจะไม่ใช่แค่แบบต้องการคน
จริง
challenge อย่างเดียวไงมันก็จะมีพวกแบบชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้อยากให้เป็นแบบนั้นอันนั้นก็ต้องคิดว่าไหวไหมที่จะเป็นนกเป็นไม้ให้เขา
จริง อย่าไปคิดถึงแต่เขาให้คิดถึงเราด้วยว่าเราไหวไหมเนาะอ่ะ
เออ ถูกเราไหวไหม ทีนี้พี่เขาบอกว่าดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจเราจะมี
ค่ะ
eye contact ได้ไหมเราสามารถแบบใช้สายตาส่งสายตาปิ๊งปิ๊งปิ๊งได้ป่ะ
ได้แต่มันต้องมีไม่ใช่เป็นตาแข็งใส่เขาอย่างนี้อันนั้นโรคจิตอันนั้นน่ากลัวเป็นกูกลัว เนี่ย
จะเอา อีกนิดนึงผู้ชายท้องแล้วเนี่ย
อยากได้อยากได้มาก
ประกาศ น่ากลัวจังเลย
นั่นลมมาเสื้อเปิด เห็นซิกแพคอยากได้มากอย่างเงี้ยก็ไม่ได้แต่พี่พูดจริงๆอันเนี้ยตั้งแต่สมัยแม่เราในการที่จะแบบช้อนตามองแล้วหลบเนี่ยมันใช้ได้มันใช้ได้แกฉันพูดจริงมันใช้ได
น่ากลัวมาก เขาเก่งเขาเก่งจริงๆมันยังมีจังหวะแบบ
้ นิดนึงห้รือแบบว่าเวลาจะสบตาเขาให้เลือกจังหวะเนี้ยให้เลือกจังหวะเวลาที่พูดเรื่องใดๆ
ได
peak ๆเช่นแบบสนุกจังเลยทุกคนหัวเราะให้เราหันไปสบตาเขาแล้วมี moment ของ happy moment ร่วมกันสักนิดนึงแล้วค่ะ <laughs> แกฉันพูดจริงๆไม่ใช่สบตาพร่ำเพรื่อไปไม่ได้มีหรือแบบช่วงไหนเศร้ามากๆแล้วเราแบบหันไปมองหน้าแบบแล้วแบบมีการพยักหน้าเข้าใจมันจะมี moment
โอ้โห
เมื่อไหร่จะใช้ eye contact เราต้องใช้ให้เป็นฉันพูดจริง
แก ฉันไม่รู้เลยว่าอันนี้ฉันเคยทำหรือเปล่าแต่ฉันคิด
ๆแกทำฉันรู้
ฉันรู้ว่าฉันก็ทำ
มันเป็น automatic เพียงแต่ว่าถ้าเรารู้ปุ๊บเราจะรู้ว่าเฮ้ยตอนนี้เขากำลังมีความสุขเมื่อเขามีความสุขเขาต้องมองเห็นใครเขาต้องสบตากับกูหันไป
จริงๆ include ตัวเองเข้าไปในความสุขของเขา
ถูกเพราะมันจะ register เมื่อไหร่ที่แบบเขาอยู่ในความ peak ของอารมณ์ให้เราเอาตัวเข้าไปอยู่ด้วยนิดนึงสบตาแล้วหัวเราะร่วมกันนิดนึงหรือเมื่อเขาเศร้าให้สบตาแล้วแบบพยักหน้าให้เราต้องรู้ว่าเราควรจะสบตาเขาแล้วเราจะแชร์ moment อะไรกับเขาด้วยแล้วเขาจะ register เราลงไปใน
เอ
cerebrum ของเขาอย่างเงี้ย
อสิอยู่ในวงการมา40 ปีว่ะ
อ่ะจริงๆแกเราต้องรู้เราต้องรู
เออเลิศ ทีนี้อาถามหนูก็ถามไปอีกผู้หญิงสามารถเข้าหาก่อนได้มากน้อยขนาดไหนในแง่ที่แบบว่าจะไปขอเบอร์เขาได้ไหมจะไปแบบสวัสดีค่ะแนะนำตัวเองก่อนอะไรเงี้ยเราต้องทำยังไงอ่ะ
้ พี่ว่าอันเนี้ยมันต้องมาจากพื้นฐานของความเป็นตัวเองคือถ้าเราเป็นผู้หญิงฝ่ายรุกอยู่แล้วนึกออกปะ <laughs> คือผู้หญิงบางคนจะแบบเฮฮาสนุกสนานเข้าหาคนอ้าวอันนี้เขาก็จะมีจังหวะก็เป็นไปแต่ถ้าปกติเราไม่เคยแบบไม่เคยเป็นฝ่ายรุกเราเป็นผู้หญิงเหนียมเหนียมอยู่ดีๆจะไปเฮ้ค่ะอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ตัวเองอ่ะ
ก็เป็นไป พี่คะอย่างเงี้ยนะเหมือนที่พี่
เอออ่ะน้องว่าไงน้องว่าไง
คือเราว่าจริงๆแล้วอะถ้าจะเหนียมไปเลย100%น่ะหลายคนก็เขาก็อาจจะไม่เห็นมันก็มีจริงนะพี่ที่เหมือนแบบว่า
อืม
ก็ ชอบค่ะแต่ว่า ในขณะที่ก็โดนชะนีปาดไปแล้วเรียบร้อย
ถูก
มันก็เป็นไปได้มีครั้งหนึ่งตั้งแต่สมัยยังเป็นแบบนักเรียนมหาลัยอยู่เนาะมหาลัยสมัยมีมหาลัยเนาะก็ไปเที่ยวก็ชะนีเอะอะอย่างเราและเพื่อนเราก็จะแบบอ้า
มหาลัย อ่า
ชะนีอย่างเงี้ยนึกออกไหมก็แบบอุ้ยแกผู้ชายหล่อมากตอนนั้นผู้ชายหล่อมากนี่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 แล้วก็เราก็ไม่มีใครกล้าเพราะอีพวกปากอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยกล้าเข้าไป
ถูกถูก
พูดกับเขาสักพักก็จะมีน้องแบบ โต๊ะข้างๆที่เด็กกว่าเราแล้วก็มาเหนียมสักพักไป
ทัดหูงานทัดหู
ทัดหูแล้วมึงไปอยู่โต๊ะเขาแล้วมึงทัดหูไปจนถึงโต๊ะผู้ชายแล้วชะนีแถวนี้วายจ้ะตลาดวายตายหมด
ยื นทัดหู วอด
คือมันก็ยากนะพี่บางทีเอาเอะอะไปผู้ชายก็ไม่โอเคคือมัน
ถูก แต่ของเราอ่ะเราปีหนึ่งเข้าไปมีคนนึงดีมากงานดีแล้วก็ชอบชอบจังเลยมองกันอยู่มอง
อืม
เรียนห้องติดกัน
อืม
พอผ่านไปอาทิตย์หนึ่งพอเริ่มคนเริ่มมองกันไปมองกันมาคนเริ่มรู้ละ ผู้หญิงอีกคนนึงเดินเข้าไปหาแล้วบอกว่าเราชอบเธอจังเลยอีกวันนึงมันเดินด้วยกันเป็นแฟนกันแล้ว เจ็บกว่าคือนี่คือปีหนึ่ง
ปาด
ตอนปี 3อีชนีคนนั้นเขายังเป็นแฟนกันอยู่แล้วเขาเดินบอกจริงแล้วแฟนเราชอบเธอมากเลยตอนปีหนึ่งไม่จีบกูละ <laughs> อยากถาม
พี่เอาจริงนะ
เนี่ยเหนียมไปก็ไม่ได้เปรี้ยวไปก็ไม่ได้นี่ไงมันพูดจริงๆ
ก็ไม่ได้อีกเปรี้ยวไปก็ไม่ได้ มันยากนะเว้ย
จากทั้งหมดจากทริคทั้งหมดที่พี่ให้ไปแล้วมันมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า destiny ด้วยเว้ยที่เราไม่สามารถ break มันได้คนมันจะได้กันนะแกมันก็ยากอยู่ในการที่เราจะเอาเรือเข้าไปขวางน้ำเชี่ยวนั้น
คือมันไม่สามารถบอกได้เลยอะว่าการที่น้องแบบร่าเริงสุดๆหรือการที่น้องเก็บงำสุดๆใครจะได้ไปอะมันเป็นเรื่องที่บอกไม่ได้แต่โอเคถ้าให้แบบให้ไอเดียว่าจากสิ่งที่พวกพี่เจอมาในชีวิตพี่เนี่ยมันจะเป็นประมาณอย่างนี้อย่าเรียกร้องความสนใจจนเกินไปเหมือนที่เมื่อกี้บอกที่พี่จ๋าบอกว่าผู้ชายอ่ะเขาเน้นความคูลนิดนึงอยากให้มัน
เออ ใช่ เขาคูเขาต้องคู
คนที่มาด้วยก็จะต้องดูแบบโอเคด้วยกันในทิศทางเดียวกันแต่ถ้าเป็นผู้ชายแบบเฮ้ยเอิร์กอาร์ก
ถูก เออ
และชอบผู้หญิงเอิร์กอาร์กนั่นก็อีกเรื่องเลยนะ
ก็เอิร์กอาร์กันไปเลย
ก็เอิร์กอาร์กกันไปเลยนอกเหนือจากนั้นน่ะชะนีพี่ไหว้ ถ้าน้องอยู่ในวงที่รู้ว่าผู้ชายอยู่แถวนั้นน่ะหยุดพ่นคำหยาบเป็นคำสร้อย
และเสียงดังด้วยไม่เป็นตัวของตัวเองขึ้นมาทันที
คือไม่คืออันนี้เป็นตัวของตัวเองมากเกินไป
เอาเหรอ
ในหมู่เพื่อนคือเคยเห็นเหตุการณ์เลยอะ
ว่า
เป็นร้านอาหารแล้วก็เราก็นั่งสังเกตแบบนีน้อยกลุ่มนึงเนาะที่แบบหน้าตาดี ในกลุ่มที่เราเคยพูดอะเรื่องแบบว่าหน้าตาสวยแต่สิ่งที่พูดออกมานะแบบโอ้โหโอ้โหโอ้โหอย่างเงี้ยคือนึกออกปะแล้วผู้ชายก็นั่งมองอยู่นางก็ดูแบบก็ดูอ้อยหันมาอ้อยแบบเอ๊ะเหมือนจะดีแล้วก็หันไป
สวย ทัดหูงานทัดหู
มึงอีดักนี่มันแล้วก็
ช่างขาด
ฮะ ฮะ
ย้อนแย้งเกินไป
ยอดแยะในส่วนของผู้ชมก็โอ้โหอารมณ์สะดุดมากอะพี่คือแบบตอนแรกมันดูเป็นแบบ
เราก็สนุกในการดูคนอ้อยกันเหมือนกันนะพูดจริงๆ
เราก็แบบเอ๊ะผู้ชายเขาก็แบบมองผู้หญิงเขาก็
สวยดีสักพัก
มึงมันมองกูเฮ้ยอีดอกมันหล่อมากคืออ้าว
จิกไหมล่ะจิกไหมล่ะ
แล้วคือแบบน้องนี่ไม่ใช่ละครไทยที่พูดแล้วไม่ได้ยินกัน ได้ยินเว้ย
<laughs> กล้องสองกล้องสี่เราก็ได้ยิน
นี่ได้ยินพี่ก็ได้ยินผู้ชายก็ได้ยินู
ถ ก
พังจบกันไป
แล้วก็จริงๆผู้ชายเขาไม่ได้ชอบผู้หญิงพูดคำหยาบมันไม่ได้ดูเท่อย่างแรกคือมันไม่ได้ทำให้น้องดูเจ๋งหรือสวยมันทำให้น้องดูไม่น่ารัก
เอาจริงแล้วคำหยาบเขาไปพูดกับเพื่อนเขาได้
อ่า
เขาโอเคเขาไม่ได้ต้องการจากเรามากขนาดนั้นหรอก
ถูก ถูก
แล้วยังไงก็ตามต่อให้น้องรู้สึกว่ามัน include ให้น้องเข้าไปแบบเฮ้ยดูเข้าถึงได้ง่ายดูแบบเป็นคนสบายเว้ยแต่แบบผู้ชายเขาก็ต้องอยากอยู่กับอะไรสวยงามปะวะเขาก็ไม่ได้แบบ
เขาไม่ได้อยากได้คนเข้าถึงง่ายมากหรอก จริงเขาต้องการพี่ถึงบอกว่าผู้ชายอ่ะเขาต้องการความท้าทาย
ยิงมุกไหมยิงมุกตลกตลกพร่ำเพรื่อตลก5 บาท10 บาทตลกไปเรื่อยๆเผื่อผู้ชายจะรู้สึกว่าเราเป็นคนตลกเพราะว่าผู้ชายบอกว่าชอบผู้หญิงตลก
ใช่สวยมักนกตลกมักได้
<laughs> ตลกได้แต่ต้องตลกในจังหวะที่ถูกนะ
timing สำคัญมากในการเล่นมุก
จริง
สำคัญมากแล้วต้องมั่นใจว่ามันไม่แป๊ก
ใช่แต่ก็อย่าพยายามมากจนเกินไป
จริงๆ ต้องรอจังหวะ
ต้องรอจังหวะ
ถ้าวันนี้ไม่ได้ปล่อยไม่เป็นไรวันใหม่
ไม่ต้องรีบ
ค่อยว่ากันอย่าเร่งอย่าบิ้ว
เหมือนไม่ใช่ซื้อเครื่องสำอางใหม่มาแล้วจะใช้พร้อมกันทั้งหมดอ่ะเข้าใจใช่ปะ
เออเออเออนะ
คือมุกก็เช่นกัน
เก็บไว้ได้เก็บไว้ได้เมื่อมุกเนี่ยเจ๋งมากเมื่อถูกจังหวะแต่ถ้าผิดจังหวะปุ๊บลบเลยนะลบลบจริง
เก็บไว้ได้ ไม่รีบไม่รีบ อีกอย่างที่ลบคือสนใจแต่เรื่องตัวเอง
ๆอืม
ไปนั่งคุยกันแล้วแบบเนี่ยนะวันนี้นะที่ทำงานแล้วพอเขาพูดใช่โอ๊ยแต่ยังไม่จบคือเรื่อง <laughs> ชะนี
อัน ฉัน
คือนี่เขาเรียกพ่นไปเรื่อยๆอาจจะด้วยความเขินหรืออาจจะด้วยอะไรหลายๆอย่างมันเกิดนะ
พ่น เขินส่วนใหญ่เขินไม่เป็นตัวของตัวเอง
คือเหมือนแบบพยายามไม่อยากให้ dead air ไม่อยากให้มีความเงียบใน
อืม
conversation กันมาเดทกันหรืออะไรก็ตามแต่การหยุดฟังไม่ผิด
ถูกหรือการถามคำถามเขากลับไปให้เขาได้พูดถึงตัวเองบ้าง
ย้อน ใช่เราจะได้รู้จักเขามากขึ้นแล้วเราจะได้รู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะคืออันนี้ไม่ใช่แค่เขาดูเราอย่างเดียวนะเราก็ดูเขาด้วย
ไม่ผิด ใช่ ถูกเราต้องรู้
ว่ามันแบบเอ้ยสามารถที่จะนั่งพูดคุยกันได้ยาวๆเป็น conversation จริงๆหรือเปล่า
ซึ่งสำคัญมากเขาบอกเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยแสงมันเดินทางเร็วกว่าเสียงผู้ชายหลายคนในที่สว่างดูสุขใสจนกระทั่งเปิดปากเท่านั้นเมื่อเสียงออกมาจบพัง
โอม เดวิดเบคแฮมมาเหรอ
เธอเอ็นดูเขาเนาะเสียงสูงกว่ากู
ครั้งแรกที่ฉันได้ยินเดวิดเบคแฮมฉันถึงขั้นหันไปฮะ
เดวิกตอเรียเบคแฮมยังขึ้น
ว่า
high note ไม่ได้ขนาดนั้นเลยตอนพูดตอนร้องเพลง
จริงๆ แบบโถพ่อคุณเอ้ยอย่าอ้าปากเลยพีู่ไหวอย่างเงี้ยจริงๆคือมัน
เอ็นด ไม่มาก อยู่เฉยๆหล่อมาก
มา ไม่คือจริงๆเอาถามว่ามันก็
ได้มันก็ได้
คือนี่ไงมันต้องฟังก่อน
เออเออ
ฟังเขาพูดแล้วเราจะได้รู้ว่าความเสียงไม่หล่อความพูดออกมาแล้วไม่น่ารักมันมีอยู่ไหมแล้วเราไหวไหม
ใช่พี่ว่าเออ พี่ว่าโทนเสียงไม่สำคัญเท่าสิ่งที่เขาพูดออกมา
จริง
เราต้องฟังว่าทัศนคติของเขาที่มีต่อโลกนี้มัน
ไหวเปล่า
โอเคไหม
ทีนี้
อ่ะ
อวยผู้ไงกลัวผู้ไม่ชอบดีดีได้ครับพี่ดีครับผมเหมาะสมกับท่านอย่างเงี้ยนึกออกปะเป็นไปส่งแบบ
แกจะเลื่อนขั้นเหรอหรือ
<laughs> คือแบบโอ้ยหล่อแต่งตัวหล่อปากเหม็นก็บอกว่าปากหอมอะไรอย่างเงี้ยคือแบบชมไปซะทุกอย่างชมจนแบบหลับหูหลับตาชมอ่ะ
ต้องการเลื่อนขั้นไปเป็นแฟ น
ไม่ได้
มันไม่จริงใจนะเว้ยมันไม่ดีมัน
กลัวฉันกลัวสิเข้าไป จะบอกว่าถ้าเริ่มทำอะไรตั้งแต่แรกจะต้องทำไปตลอดชีวิต
อ่ะว่า ถูกแล้วกลับไปบอกเขาว่าปากเหม็นไม่ได้แล้วนะเราต้องนอนกับเขาทุกคืนนะ
ไม่ได้แล้วนะ เธอเคยบอกว่ามันหอมนะอย่างนี้
ทำไมเปลี่ยนไปอ่ะทำไมเปลี่ยนไปอ่ะ
<laughs> ก็ใช้เหมือนเดิมอ่ะ
ก็
สิ่งที่ใช้ก็เหมือนเดิม
เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ต้นน่ะตอนนั้นก็บอกว่าหอมดีทำไมเปลี่ยนไปอ่ะทำไมไม่ใช่คนเดิมอ่ะ
เนี่ย เมื่อก่อนรับได้ทำไมตอนนี้รับไม่ได้
ทำไมอ่ะทำไมนี่แก ไม่ได้เซ็นสัญญาเลยนะนี่เซ็นสัญญาไม่ได้นะเว้ยโอเคกับอะไรไม่โอเคกับอะไรต้องชัดเจน
เหมือนถ้า ไม่ใช่คนทำกับข้าวอ่ะไม่ชอบทำกับข้าวอย่าพยายามทำกับข้าวไปให้เขาตั้งแต่แรกแล้วให้เขาเข้าใจว่าแกทำกับข้าวเข้าใจใช่ปะคือแบบคืออย่าสร้าง persona ขึ้นมาใหม่ที่เป็นสิ่งที่เราไม่คิดว่าเราจะทำไปได้ตลอดเวลาเพราะเขาจะ register เช่นกันเหมือน moment น่ารัก
ว่า แล้วทำไมไม่ทำกับข้าว
เมื่อกี้ว่าเขา register แล้วว่าเป็นเราตอนนี้ register แล้วว่ามันทำกับข้าวมันทำกับข้าวมันทำกับข้าวกูไม่ต้องซื้อข้าวมันทำกับข้าวแล้ว
มันทำกับข้าวมันทำกับข้าวมันทำกับข้าว กูจะอิ่มกูจะอิ่มกูจะอิ่ม แกจริงๆเวลามนุษย์ register อะไรเรา register ตรงไปตรงมามากนะเว้ย
จริง เราไม่หลังจากนั้นก็จะได้ยินคำนี้เธอเปลี่ยนไปเราก็ไม่อยากอยู่กับเธอแล้วเราจะไปอยู่กับคนอื่นเพราะเธอเปลี่ยนไป
เธอเปลี่ยนไป เธอไม่ใช่คนเดิมที่เราเคยเจอกันวันนั้น
โอ้อย่าทำเกินอย่าชมเกินอย่าไปแบบอวยเกินแล้วเขาก็จะคิดว่าสิ่งที่เขาทำอยู่ซึ่งมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราชอบก็ได้มันโอเคทีเนี้ยมันก็โอเคยาวแล้วนะแล้วพอเราไม่โอเคทีหลังเนี่ยเราผิดแล้วนะไม่ใช่เขาผิด
อ่า ถูก ถูกเป็นอย่างนี้ นะการวางตัวการพูดจาสุภาพให้เกียรติคู่สนทนา โทรศัพท์ถ้าจะเอาผู้ชาย
ไม่โทรศัพท์
ให้สนใจผู้ชายไม่ใช่สนใจโทรศัพท์ไม่ใช่แกเขาพูดอย่างนี้ออกมาเขาชอบฉันเปล่าแกเขาพูดอย่างนี้แกเขาเริ่มหันหนีไปแล้วก็มึงเอาแต่ก้มโทรศัพท์เขาก็ไปกับชะนีคนอื่นแล้วล่ะ
ฉันว่าถ้าแกจะคุยกับเพื่อนแบบนั้นนะแกก็ใส่หูที่เสียบเข้าไว้แล้วก็ให้เพื่อนบอกบท
หมดเรื่องกันปะ
และแกก็สนทนากับเขาไปเลยเหนื่อยนะจริงๆก็อย่าไปให้มันยาก
แต่สุดท้ายเอางี้เราพี่อย่างที่ถ้าพี่รู้สึกนะพี่ว่าผู้ชายเนี่ยนางอย่างที่เราเคยพูดแล้วล่ะว่านางชอบความเยือกเย็นสบายๆนางไม่ชอบไฟร้อนอะไรก็ตามที่เราเริ่มทำให้เขารู้สึกอึดอัดให้เขารู้สึกว่าไม่คูลให้เขาไม่เท่ให้เขาร้อนใจอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นสิ่งที่เขารู้สึกว่าไม่เอาดีกว่า
แต่ด้วยความเป็นมนุษย์พาเพลินอะเนาะเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมปากเหม็นเท้าเหม็นมือเหม็นตัวเหม็นอะไรเงี้ยคือแบบ
ชอบผู้ชายถ้าผู้ชายแบบไหนที่แต่งตัวมาหรือแบบชอบแบบไหนชอบแต่งตัวคนแต่งตัวแบบไหน
แต่งตัวไม่พยายามอ่ะแล้วก็ไม่โลโก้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 อย่างเงี้ยคือเมื่อไหร่ที่เราปังปังโลโก้โลโก้ไปหมดเลยเข็มขัดรองเท้า
กินไปด้วยเนาะกินไปด้วยนะ เลือกนิดนึง นี่ผู้ชาย เข็มขัดอ่ะพูดได้ไหมอ่ะ
พูดไป
พูดกับผู้ชาย เข็มขัดน่ะ
<laughs> ทำเสียงดัง
ไม่ต้องเห็นโลโก้มากก็ได้มันเริ่มไปแล้วเอาเข็มขัดเรียบๆได้ไหมไม่ชอบงานเข็มขัดเยอะเลย
อ๋อ แล้วถ้าจะใช้โลโก้โลโก้โลโก้ช่วยโลโก้มาในโลโก้เดียวกันด้วยนะไม่เอาหลายๆอย่างงง
เอา งง
นึกว่าสำเพ็ง <laughs> สาวๆก็เช่นกันเราคิดว่า personal hygiene ของทั้งสองฝ่ายเป็นเรื่องสำคัญ
โอเค
คือการจะนั่งสนทนากันได้นานเนี่ยข้อแรกเลยมันก็ต้องไม่อับชื้นไม่มีความแบบว่าเล็บดำมือดำแบบ
ไม่มีกลิ่นอันไม่พึงประสงค์อ่ะ
ไม่พึงประสงค์ในทุกๆทาง
ถูก
นะคะแล้วก็แบบอีกอย่างหนึ่งคือการจีบกันมันต้องมีการพูดกันเพราะฉะนั้นพี่ไหว้
พูดกันใกล้ๆ
พี่ว่าจริงๆอย่าปากเหม็นพี่ขอ
ใช่ ปากเหม็นนี่เป็นเคสที่แบบคลาสสิกมากนะเว้ยมาตลอดไม่ว่าเราจะพูดหัวข้อใดๆปากเหม็นมาตลอด
ตัวน้องเองอะต่อให้เนี่ยคือเอาบางทีแบบตัวผู้หญิงเนี่ยสวยดี
อ้าว
happy เย็นเยือกทุกอย่างแต่ปากเหม็นน่ะ คือมันไปต่อไม่ได้จริงๆนะพี่จ๋าคือมันเป็นปราการด่านแรกที่ทำให้ off ทั้งหมด
ทุกอย่างกดปุ่มปิดเลิก
ต่อให้น้องมีคุณสมบัติที่ perfect ที่สุดอย่างไรก็ดีถ้าน้องอ้าปากพูดกับเขาแล้วน้องปากเหม็นจะไม่มีใครสามารถ register ในสิ่งที่น้องพูดได้เลยมันจะจบทันที
มันจะมีคำว่าปากเหม็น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 อยู่
เฮ้ยอันนี้เรื่องจริงพี่จะว่าพี่ tie-in พี่ก็ tie-in แหละแต่เนี่ยคือแบบมันไม่ได้จริงๆอ่ะ
ถูกอ่ะงั้นวันนี้เริ่มค่ะ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะเราก็มีผู้สนับสนุนใจดีที่จะมาช่วยให้เราเนี่ย
ขอบพระคุณมากค่ะ
take care personal hygiene โดยเฉพาะ personal hygiene ในช่องปากของเราได้เป็นอย่างดีนะคะคือเรื่องของเรื่องเนี่ยจะบอกว่าโอเคหลายคนไปให้ความสนใจกับพวกยาสีฟันน้ำยาบ้วนปาก
อ่ะ แกดเจ็ตต่างๆแต่จริงๆแล้วประเด็นหลัก
แกดเจิตต่างๆหรือแบบสเปรย์ฉีดปากอะไรต่างๆอย่างเงี้ยซึ่งสเปรย์ฉีดปากเนี่ยหรือแบบอันเนี้ยทันตแพทย์เคยบอกด้วยนะ
ว่า
ว่าเหมือนแบบเอาน้ำหอมไปฉีดขี้
คือเหมือนเวลาเสื้อผ้าเราอัพชื่นเราจะไม่ฉีดน้ำหอม
ใช่พี่อันนี้หมอฟันพูดหมอฟันเราเองเพราะฉะนั้นเนี่ยคือสิ่งที่แคร์เนี่ยผลิตภัณฑ์พวกยาสีฟันพวกอะไรมันก็สำคัญ
นึกออกปะ ถามว่าฉีดได้ไหมฉีดได้แต่หมายความว่าพื้นฐานก็ต้องดีอยู่แล้วพื้นเพ
ฉีดได้ พื้นเพต้องดีพื้นเพต้องดี
ต้องมาดี นะก็จริงๆแล้วคนจะมองข้ามอย่างหนึ่งคือแปรงสีฟัน
ใช่อันนี้เป็นเรื่องปกติเลยหลายคนจะชอบไปแล้วก็ซื้อแปรงสีฟันอะไรก็ได้เพราะที่ถูกๆแต่ว่า
ที่ถูกๆหรือต้องการฟรี
ยาสีฟันเนี่ยโอ้โหต้องมีฟลูออไรด์ต้องฟันขาวต้องนั่นต้อง
ลงทุน
ลงทุนกับทุกอย่างแต่ไม่เคยลงทุนกับแปรงสีฟัน
จริงๆแล้วสิ่งประเด็นสำคัญของการรักษาช่องปากเนี่ยแปรงสีฟัน
สำคัญมาก
มาก
เพราะว่าขนแปรงอะค่ะมันเป็นตัวตัดสินว่ามันจะทำความสะอาดได้ดีจริงหรือเปล่านะคะซึ่งวันนี้เราก็ได้รับการสนับสนุนจาก
ใช่
Systema All Clean นะคะซึ่งคำว่า 4D เนี่ยไม่ได้หมายความว่าคุณจะสามารถชมได้แบบสามารถมาดูตอนนี้แล้วเห็นมันเป็น4มิติไม่ใช่นะคะไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ มันคือขนแปรง 4D ค่ะคุณเป็นพลัง
4 ชนิด เขาบอกว่าเอาขนแปรง4แบบเนี่ยนะคะมารวมกันไว้เพราะว่าแต่ละแบบเนี่ยมันทำความสะอาดไม่เหมือนกันพอมันมารวมกันทั้งหมดเนี่ยมันสามารถทำความสะอาดได้แบบ all clean อย่างที่เขาเรียกจริงๆนะคะ
คือไม่ใช่แค่คลีนนะ
ใช่
all clean นะคะคุณ
คือเขาบอกว่าปากเราเนี่ยมันไม่ใช่แค่หน้าฟันอะคือไอ้หน้าฟันที่เห็นตรงเนี้ยว่าขาวเหลืองอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่ใช่แค่นั้นมันมีทั้งซอกฟันใช่ไหมคะมีร่องเหงือก
ค่ะ ร่องเหงือกค่ะ
ซึ่งจุดนี้เป็นจุดที่แบบหลายคนพลาด
และมองข้ามเราก็ใช้ความสำคัญกับความขาวของฟันหรือใดๆต่างๆแต่จริงๆแล้วร่องเหงือกคุณจริงๆมันคือที่ที่แบบ
ใช่ค่ะ สะสมทุกสิ่ง ทั้งแบคทีเรียทั้งแบบเศษอาหารและอะไรต่างๆแล้วมันจะก่อให้เกิดความแบบสุขภาพในช่องปากที่แย่ลงอาจจะเป็นเหงือกร่นอาจจะเป็นความเนี่ยกลิ่นปากฟันผุอะไรต่างๆ
จริง เหงือกร่น ซึ่งสิ่งที่จะเข้าไปซอกซอนทำความสะอาดได้คือขนแปรงที่แบบมาเพื่อสิ่งนี้อะเนาะ
ใช่ ซอกซอน จริงๆนะคะก็อีกอย่างหนึ่งที่บางทีเรามักจะแบบบอกเลยนะคะแปรงฟันแปรง3นาทีอย่างน้อยไม่ใช่
จริง เลิกบ้วน
เลิกบ้วนมันจะไม่จบคือบอกเลยว่าสามารถเปิดวิดีโอ YouTube ไปได้แล้วก็แปรงฟันไปด้วยแล้วก็คืออันเนี้ยเขาบอกว่ามันจะสามารถเข้าไปถึงไอ้เจ้า 4D เนี่ยมันเข้าไปถึงแบบกรามซี่ในสุดได้ด้วยพี่เพราะบาง
ฟันกรามสี่ซี่ของเราเนาะ
สี่ซี่ตรงนี้ นะคะซึ่งบางทีถ้าแปรงมันไม่เรียวพอหรือว่าขนแปรงมัน ไม่ช่วยเนี่ยมันจะเข้าไปไม่ได้นะคะซึ่งมันก็ทำให้ไม่สะอาดแบบทั้งหมดนะคะแล้วน้องจะเอาน้ำหอมไปฉีดขี้ก็ไม่มีประโยชน์แล้ว
ไม่เข้าไปถึงถูก
เพราะฉะนั้นน้องก็ต้องแบบแปรงก่อนให้มันมีพื้นเพที่ดีแล้วจากนั้นจะ
ถูกเราต้องเริ่มต้น
ใช้ยาสีฟันขาวจะใช้น้ำยาบ้วนปากกลิ่น green tea กลิ่นมิ้นท์กลิ่นอะไรก็เอาเลยจะ floss จะอะไรก็
จะ นะ floss จะฉีดจะอะไรทีนี้มันเป็น addition แล้วล่ะเนาะมัน
ใช่นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ฝาก Systema All Clean ไปให้ดูแล Personal Hygiene ของทุกคนด้วยก็แล้วกันเพราะว่าปากเหม็นพี่ไม่โอเค
ค่ะ ไม่โอเคการจะอ้อยผู้คุณหา all clean มาก่อนเราต้อง clean
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ นะ ทีนี้สวยหมดแล้วพี่ภายนอกขอภายในบ้าง
ค่ะ พี่ว่าจริงๆแล้วว่าสิ่งที่อย่างที่เราพูดกันอะว่าคือผู้ชายเขาก็คงอยากจะได้ความสงบเย็นร่มรื่นเนาะพี่ผู้หญิงมีความเมตตาเยอะๆแล้วก็อย่าไปแบบตัดสินคนนู้นนินทาคนนี้คิดไม่ดีอย่างนั้นเขาเรียกอะไรอะติทุกอย่างมันเป็นพลังงานลบจากข้างในซึ่งสิ่งเหล่านี้ผู้ชายรู้สึกได้มากกว่ารองพื้นผิดสีหรือว่าลิปสติกสีประหลาด
ลองพื้นผิดสีนั้นพี่เห็น
แต่ผู้ชายไม่เห็นหรอกแต่ผู้ชายจะรู้สึกได้เฮ้ยผู้หญิงคนนี้ดีจังเลยอ่ะคิดดีผู้ชายอ่ะมันจะมีชิปอันนึงที่เวลาเขามองผู้หญิงเขาจะมีคำว่าแม่ของลูกนะ
ผู้ชายไม่ค่อยเห็นหรอก มันมีแอบฝังอยู่
มันมีแอบฝังอยู่เพราะฉะนั้นการที่เขามองหาแม่ของลูกเนี่ยเขาต้องมองหาผู้หญิงที่พื้นฐานจิตใจค่อนข้างดีมีเมตตาซึ่งถามว่าเราจะทำสิ่งเหล่านี้เพื่อผู้ชายเหรอก็เปล่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราควรฝึกเพื่อตัวของเราเองแต่เมื่อฝึกไปแล้วมันเป็นสิ่งที่ดีที่จะสะท้อนไปถึงว่าเฮ้ยเมื่อเราเป็นคนดีเราก็จะได้คู่ชีวิตที่แบบ
ใช่ ที่ดีอ่ะ
เราก็จะเป็นตัวเลือกที่ดี
สังเกตง่ายๆเลยนะอย่างแบบไปกินข้าวกันที่ร้านอาหารเนี่ยดีกับเขาดีใจหายแต่หันไปน้องคะทำไมมันช้ามันก็อ้าวมึงดีกับกูคนเดียวเนี่ยดีกับคนที่ มีประโยชน์แต่แบบที่อื่นเอา
ถูก
treat คนอื่นยังไงบางทีคนดีๆอ่ะผู้ชายดีๆเขามองนะว่าเราแบบ
จริงเขาให้ความสำคัญ
เฮ้ย เราเขาให้ความสำคัญเพราะว่าเราจะต้องไปส่งเสริมเขาโดยเฉพาะใครที่อาจจะมองแล้วบอกว่าโอ๊ยอยากได้แฟนดีมีหน้ามีตามีการมีงานมีโน่นนั่นต้องคิดในสมองเลยว่าเราต้องไปส่งเสริมกันและกัน
ใช่
ถ้าน้องไปแล้วน้องแบบเหยียดคนอื่นเขาไม่ได้ดูดีขึ้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือมันเอาความมีคลาสที่พวกพี่ได้สอนกันไปไม่รู้กี่
ถูกเขาดูแย่ลง
episode แล้วเนี่ยมาเพาะบ่มตัวเองให้มีคลาสมากที่สุดแล้วเราจะดึงดูดคนที่มันมีค่าเข้ามาอยู่กับเรา
ใช่เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะอ้อยผู้ชายไม่ใช่ไปคิดแค่ว่าเขาจะชอบเราไหมกลับมาถามตัวเราด้วยว่าเขาดีพอหรือเปล่าแล้วเมื่อไหร่ที่เราเป็นผู้หญิงที่เรารู้คุณค่าของตัวเองว่าเราเลือกได้เรา มีสิทธิ์ที่จะเลือกเพราะเราเป็นคนดีพี่ว่าตรงนี้คือเสน่ห์ที่สำคัญที่สุดของผู้หญิง
จริงนะคะก็ลองดูแลตัวเองทั้งหมดทั้งสิ้นแล้วต่อให้อ้อยจะแบบชะม้อยชะไม้ชายตาอะไรยังไงก็ตามไปลองหัดดู
อืม
นะหวังว่าคงจะถูกใจกันนะคะหรือใครมีประสบการณ์ในการที่ไปอ้อยแล้วสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยก็เล่าให้เราฟังเราอยากรู้เพราะว่าคอมเมนต์ของคุณนั้นสนุก
สนุกมากสนุกมากจริงๆ
กว่ารายการเราอีกบางที <laughs> นะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็แชร์คลิปนี้ไปถ้าเกิดคุณชอบนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คราวหน้าสวัส
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ดี